เขาเหล่านั้นเนี่ยเขาสู้มากนะ
อืม
เขาผมบอกเขาว่า พี่ทำหน้าที่ของพี่ คือหน้าที่ของพี่ตอนนี้พี่ได้อยู่ในเรือนจำครับ พวกผมอยู่ข้างนอกผมจะทำหน้าที่ผม น้ำตาครับ
แลกหน้าที่กันไหม
แรกผมจะขอแลกเขาไม่เอาเขาบอกเลยเขาไม่เอาเพราะเขาทำไม่ได้อย่างผม
เอาฮะ
แล้วผมก็ทำไม่ได้อย่างเขาผมมีความอดทนไม่สู้พี่เขาไม่ได้ น้ำตาของเขาเหล่านั้นครับเขาเกาะลูกกรงแล้วไหลออกมา
นะฮะ
ภาพที่ผมเห็นผมจะบอกว่า วิงวอนนะครับวิงวอนหน่วยงานของรัฐ ขอนะครับช่วยเขาเหล่านั้นออกมานะครับให้โอกาสเขาอย่าบอกนะครับพวกท่านไม่ได้มาจากเขาเป็นส่วนหนึ่งเขาเหมือนบันไดส่วนหนึ่งให้ท่านด้วย
ก็ที่ว่าออกไม่ได้เนี่ยรัฐบาลก็จะพยายามจะออกพรบปรองดองจำได้ไหม
ครับ อืม
มีไอ้แมวตัวหนึ่งมันค้าน
หมาฮะ
เหรอฮะ
อืม
บอกว่าไม่ยอมให้มีพรบปรองดองออกมาเพราะถ้าพรบปรองดองออกมานิรโทษกรรมทุกฝ่าย
ครับ ครับ
คนที่ติดคุกคนที่ซวยคือใครรู้ไหม
ครับไอหมี
ไอ้หมีครับ
อืม
ถ้าพรบปรองดองนะ
ครับ
ครับ
ออกมานิรโทษกรรมทุกฝ่ายรวมทั้งตัวมันด้วย
อืม
ก็ทุกฝ่ายจะรอดหมดยกเว้นมันครับ
ครับ
เพราะจะไปติดศาล ICC ครับ
ครับ
อ้าวเดี๋ยวรายละเอียดในวันนี้เราจะพูดกันเรื่องตรงนี้
อืม วันนี้เป็นวันอะไรนะที่พี่บอกเมื่อก่อนครับ
วันนี้วัน Mark Day อ๋อเดี๋ยวอีกนิดนึงอ้าว
ครับผม
สถานีพี่เล็กไม่โฆษณาเหรอวันนี้
วันนี้ครับ มีงานจัดงานครบรอบ3 ปีของสถานีวิทยุมหาชนคนไทยหัวใจเดียวกัน
ที่อย่างเงี้ยลืม
อ่า
FM 103 103.90 เมกะเฮิรตซ์นะที่แยกวังหินนะครับอยู่ซอยลาดพร้าววังหิน 85 เข้าไปลาดพร้าววังหิน 85 เข้าไปสุดซอยนะครับเดี๋ยวเจอเองงานนี้
วันนี้ปีใหม่ใช่ไหมงานปีใหม่
วันนี้งานปีใหม่ด้วย
นะฮะ
งานปีใหม่แล้วก็งานเลี้ยงวันเกิดของผอเล็กบ้านดอนด้วย
ครับ
อ๋อวันนี้เกิดวันนี้เหรอ
ครับของสถานีด้วย
จัดควบกันไปเลย
อ้าว Happy Birthday พี่เล็ก
ครับผม
ฮะ Happy Birthday พี่เล็กด้วย
นะ วันนี้โต๊ะจีนเลี้ยงฟรี
ฟรีกินฟรี
เฮ้ย จริงอ่ะ
คนไปกินเลยกินฟรีแต่เสียตังค์กันหมดแล้วเพราะโต๊ะเต็มหมดแล้ว
ครับ อ้าว
โถ
พูดให้งงทำไม
ปะโถวันเกิดน่าจะเลี้ยงฟรีไปเลย
เออ เออ
หมดไปเยอะเหมือนกันแต่ว่าด่าทุกคนหมดไปเยอะ
หมดไปเยอะ
เอา
ครับ
โอเคฮะ
นะฮะ
อืม
ก็นะฮะก็ไปช่วยกันวันนี้ที่
นี่ก็ ครับ
ครับ
สถานีคุณเล็กบ้านดอนสถานที่อยู่ตรงไหนบอกแล้ว
อืม
ลาดพร้าววังหิน 85 ครับไปสุดซอย
ครับเข้าไปสู่ซอยก็มีศิลปินอะไรเยอะแยะหลายท่าน
ครับ
ฮะเยอะ
นะที่ไปวันนี้
โอ้ยเพียบเลย
แยะครับ
นะครับ
ครับ
วันนี้พบอ้วนอารมณ์ดีด้วยนะ
นะฮะ อ้าวเข้าสู่
ข่าวแรก
เรื่องของเราฮะ
ครับ
แหม นะฮะลือหมั่นไส้จริงๆ
อืม
<laughs> จะลือหรือจะหมั่นไส้ดีฮะ
ไม่รู้เห็นแล้วแบบว่าอีเดียตอะได้ไหมใช้คำว่าอีเดียตได้ไหม
คือมีผู้สื่อข่าวนะฮะ
ครับ
เขารายงานว่าหลังที่ DSI แจ้งข้อหา
อืม
รอสอ
ครับผมรองศาสตราจารย์
อภิสุทธิ์
ไอ้ร้อยศพ
<laughs>
เดี๋ย
อ่ะ
ไอ้ร้อยศพเนี่ยแหละ
วสรยุทธ์เนี่ยเขาออกอากาศ เนี่ยเขาบอกว่ารอสอที่เราเขียนอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยในโลกอินเทอร์เน็ตที่บอกรอสออภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับรอสอสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ย
ครับ อ่า รองศาสตราจารย์
แปลว่ารองศาสตราจารย์ใช่ไหม
ไอ้ร้อยศพครับ ไอ้ร้อยศพสุเทพเทือกสุบรรณ
รอสอนี่ตกลง
ไอ้ร้อยศพ
อ๋
เออ
ร้อยศพร้อยศพ
อ สรยุทธ์ไม่รู้เรื่องไปบอกว่าเราเขียนผิด
เหรอ
ไปบอกว่าเอ๊ะไปใส่ทำไมรอสอแปลว่าอะไรแปลว่าตกลงแปลว่าอะไร
เฮ้ยถ้าเกิดสรยุทธ์มอนิเตอร์รายการ
ร้อยศพร้อยศพ
ไม่ใช่รองศาสตราจารย์
ไอ้ร้อยศพ
เอานะฮะ
สั่งเขาฆ่าไปร้อยศพ เอามันเข้าไป
นะก็ปรากฏว่าพอหลังอ้าวหลังไงฮะ
อ่ะ ก็คือ DSI แจ้งข้อกล่าวหารสอภิสิทธิ์กับรสสุเทพเนี่ยในคดีสั่งการให้ผู้อื่นเสียชีวิตในการชุมนุมทางการเมืองปี 2553 เสร็จสิ้น หลังจากนั้นได้ปรากฏมีภาพขณะนายอภิสิทธิ์ขณะพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นผู้ต้องหา เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตพร้อมระบุข้อความว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์
แล้วยังไงต่อฮะนายอภิสิทธิ์เขาว่าไง
ทำให้นายอภิสิทธิ์เนี่ยนะโมโหมากโทรศัพท์ต่อว่าสอบถามกับ DSI ว่าภาพดังกล่าวเนี่ยหลุดมาได้อย่างไร
คือหมายถึงว่าภาพเนี่ยเขามีคนไปถ่ายภาพตอนนายอภิสิทธิ์ปั๊มลายนิ้วมือ
ครับ
นะฮะแล้วไปลงใน Facebook
อินเทอร์เน็ตเผยแพร่กันเยอะแยะเลย
นายอภิสิทธิ์รู้เข้า
โอ้โหปรี๊ดเลยเฮ้ยมันแบบยังไง
ปีดเลยแล้วทำไงต่อฮะ
อะ
จะไงต่อครับ
จะยังไงต่อ
ไม่ก็เนื้อข่าวเนี่ยเอา
เขาบอกว่าทำให้นายอภิสิทธิ์เนี่ยโทรศัพท์มาต่อว่าและสอบถามมายัง DSI ว่าภาพดังกล่าวหลุดออกมาได้อย่างไร
อ๋อเหรอฮะ แล้วสิริโชคโสภา
ครับผม สิริโชคบอกเลยจนล่าสุดในรายการสายล่อฟ้าเนี่ยนะสิริโชคโสภาบอกว่าได้กล่าวเฉลยให้ทราบว่าขณะที่นายอภิสิทธิ์เนี่ยกำลังจะเนี่ยปั๊มลายนิ้วมือเนี่ยนะทีมงานทุกคนได้มาบังกันหมดแล้วทุกมุมกล้อง
ต่อฮะ ฮะ แม้จะปั๊มลายนิ้วมือนี่จะต้องแหมกระมิดกระเมียนอาย
เพื่อไม่ให้ป้องกันบุคคลใดมาถ่ายภาพได้
เหรอฮะ
ปรากฏว่าในห้องสอบสวนดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของ DSI
เดี๋ยวตอนอภิสิทธิ์ปั๊มลายนิ้วมือนี่ต้องบังกันด้วย
มีต้องแบ่งแบบประมาณว่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเห็นนะเว้ยพี่โอ้ยเครียดดิ
ต้องบังกันด้วยเฮ้ย ฮะเหรอฮะเฮ้ยอีกหน่อยเดี๋ยวมึงก็ชินฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมึงต้องปั๊มไปเรื่อยๆฮะ80 98 ศพกับอีก 2,000 คดีผมว่าผมแนะนำให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ย
เกินแล้วครับพี่ไป 102 นะ 102 ศพแล้วครับ
102แล้วนะฮะแล้วก็คดี
ครับผม
พยายามฆ่าอีก 2,000
2,000
โอ้ย
ผมแนะนำ
กว่า
เยอะ
ให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ยไปทำตราปั๊มลายนิ้วมือครับเผื่อให้สิริโชคช่วยปั๊มให้ด้วย
เป็นแผงเลยนะ
นะฮะเพราะว่า
หรือไม่นี่มีวิธี
อีกหน่อยมึงอย่าพูดถึงบังเลยนะฮะ
ไม่อย่างนี้ดีกว่า พี่ ผมขอเสริมนิดนึงให้จบทีเดียวเลยป่ะมึงฆ่าตัวตายเลยแล้วมึงให้ปั๊มทีเดียว
ตัดมือไปเลย
ตัดมือไปเลยฆ่าตัวตายปั๊ม
นะฮะ
มันมีวิธีนะไม่ต้องฆ่าผมแนะนำให้ไปที่มูลนิธิปอเต็กตึง
ปิดคดี ครับ
หรือไม่ก็มูลนิธิร่วมกตัญญูที่นั่นเนี่ยเขาจะมีไอ้ที่ใสแบบที่แบนมือนึกภาพออกไหมฮะที่เป็นลูกกลิ้งอ่ะ
<laughs> นะฮะ
นั่นน่ะ
แล้วมันจะมีที่ผ้าแปะ ไปเลยแล้วทำรอบอกว่าขอปั๊มไว้1,000 แผ่น
ก็อย่าถึงขนาดว่าต้องบังเวลาปั๊มทุกครั้งเลยนะเอาแค่ปั๊มอย่างเดียวก็เมื่อยหัวไหล่แล้วฮะ
ครับ
นะ
ก็คุณอภิสิทธิ์คุณจะอายอะไรครับผมเป็นดาราผมปั๊มโชว์มาแล้ว
<laughs> ข้อหาเมานั่นเหรอ
เมาครั้งหนึ่งอาวุธปืนอีกครั้งหนึ่งฮะพกพาไปในที่สาธารณะ
เหรอ
ก็ไม่เป็นไรฮะประชาชนคนไทยเขาก็ปั๊มกันไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยฮะก็คุณบอกคุณเคารพศาลเคารพกระบวนการยุติธรรมแล้วคุณอายทำไมครับหน้าบางแหมที่อย่างนี้หน้าบางนะฮะ
ครับ
แหมที่เรื่องอย่างอื่นหน้านี้โอ้โห
ครับ
ยังมาต่อย
ที่ตอนทำไม่คิดนะตอนทำไม่รู้จะคิดหรอกว่าอะไรเป็นอะไรที่ตอนที่ทำเป็นอายจิตใต้สำนึกมีบ้างไหมมารู้จักยางอายต่อเมื่อมันสายไปแล้วหรือเปล่า
ที่อย่างเงี้ยอาย นะฮะ เอาแล้ว
อ่ะข่าวต่อ
ขอโทษสักคำยังไม่เคยพูด
เอา
อย่าพึ่งสิพอแล้ว
เสียใจสักคำไม่เคยมี
เอาแล้วสิริโชคว่าไงต่อ
ปรากฏว่าในห้องสอบสวนเนี่ยมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของ DSI
สิริโชคบอกว่าเจอตอนนี้นะฮะ
ซึ่ง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของ DSI ยืนอยู่มุมห้องเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับพันตำรวจโท
ยืนอยู่ เหรอฮะ
ผมสีออก
อ้าว
อ๋อ
เทาเพื่อนร่วมรุ่นกับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
อ๋อเหรอฮะรู้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ยกมือขึ้นถ่ายภาพ
ยกมือขึ้นโอ้โหสิริโชคคุณบ้าเปล่าฮะมือถ่ายรูปไม่ได้นะครับยกมือขึ้นถ่ายรูป
ไม่ใช่แม่
<laughs> คุณเมาป่ะฮะสิริโชคผมยกมือไปว่าถ่ายรูปเหรอฮะ
ขณะนั้นนายหลีโชคเนี่ยได้เห็นได้เดินเข้าไปพร้อมกับกล่าวว่าให้ลบภาพทิ้งทั้งหมด
เห็น เหรอฮะ
ใหญ่โตด้วยนะเนี่ยนายสิริโชคเนี่ย
อ๋อ
ซึ่งชายคนนั้นปรากฏบอกว่าลบไปแล้วแต่หลังจากนั้น1 ชั่วโมงภาพนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขณะพิมพ์ลายนิ้วมือถูกกระจายว่อนเน็ต
คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นคนนั้นกระจายคุณรู้ได้ไงคนนั้นถ่ายคุณแอสซูมอนุมานเวอร์ไป ผมเจอคนถ่ายแล้วครับ
ครับ
แล้วตอนนี้
อ้าว
เฮ้ย
ทีมงานพร้อมนะ ภาพนี้นะถ่ายทุกมุมเลย
เฮ้ยที่ภาพในอินเทอร์เน็ตมันมีภาพเดียวนะแล้วไม่ค่อยชัดด้วย
สิริโชคไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นนี่เจอคนถ่ายทีมงานเราไปเจอคนถ่ายมาแล้วแล้วเอาภาพมาทั้งหมดเลย
รายการเรารายการอะไร
รายการเดียวเลยฮะสามแยกปากแมว
ครับผม ติดตามชมได้เลย
เพราะฉะนั้นรายการเราเนี่ยจะปิดบังอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นโปรดติดตามชมนะภาพที่นายอภิสิทธิ์ไม่อยากให้เห็นที่สุด
ครับ
นะฮะเริ่มจากรอยนิ้วมือก่อนฮะ
ครับ
นี่
โอ้
เห็นไหม
ขยายเลยเหรอ
มีทุกมุมมี
ครับ
ขยายเลยขยายเลย
ทุกมุม นะนี่มุมต่อไปฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย พี่
นี่กำลังปั๊มฮะกำลัง
เฮ้ยภาพเดียวกัน
นี่มือ
ปั๊ม
เปล่า
นายพิเศษเหรอฮะ
กำลังปั๊มเอ๊ะแต่มือแกแปลกๆนะฮะมือแปลกๆ
ไม่ใช่ฮะนี่มือเฮียพี่
เอาตัดกว้างอีกหน่อยฮะว้าย
เฮ้ย
โอ้ย ตัวนี้แหละ
เฮ้ยนี่DSI เหรอ
เฮ้ย
ใช่ใช่ใช่ปลอมตัวมา
นี่
เหรอฮะ
ฮะ
มีภาพเต็มฮะ
เฮ้ย
เอามามีการยืนยัน เอาทีมงานนะเอาอะไรภาพอะไรมาเนี่ย
ใช่เปล่าเนี่ย
<laughs> ลิ้น
เอา
โปรดิว
สองแสกเลยนะ
โท
โปรดิว
ษผิดละ
เอา เราผิดใช่ไหม
ผิดละ
โอ้
อ้าวมีภาพเต็มด้วย
เอา
<laughs> นี่ของจริงอันนี้นะโถเมื่อกี้แต่เมื่อกี้ใกล้เคียงนะผมว่าใกล้เคียงอ่ะ
อ๋ออันนี้ของจริง นะ <laughs> ลายนิ้วมือชัดเจนเลย
เอาอีกทีไหมดูอีกทีเอาอันนี้นะเขาบอกว่านี่เอาดูอีกทีนะผมว่าใกล้เคียงใกล้เคียงฮะใกล้เคียงฮะใกล้เคียงนะ
<laughs> อ๋อเลย นี่
<laughs> ใกล้เคียงอ่ะเอาอะหยวนหยวนนะหยวนหยวนใกล้เคียงอ้าวนะนี่เป็นภาพที่นายอภิสิทธิ์เขาไม่อยากให้ออกอากาศ
ครับ
เราก็เลยช่วยให้หน่อยเอารูปญาติแกมาด้วยนะฮะคู่กัน <laughs> เอา
ขอขอบคุณนะครับผู้จ่ายภาพ
ที นี้คนเนี่ยเข้าไปโพสต์อันนี้แหมทีทางขวาเนี่ยอายนะฮะ
ครับ
ซ้ายล่ะ
ทางซ้ายเนี่ยไม่ละอายไปออก BBC พูดจาโอ้โหเป็นผมเอาหัวมุดโต๊ะมุดกระโปรงผู้หญิงพิธีกรไปแล้วครับพูดออกมาไม่รู้ว่า BBC เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะเอามาให้ดู
ช่วงเบรกหน้านั่นแหละ
ระหว่างที่นายอภิสิทธิ์พูดใน BBC เขาแทรกภาพอะไรที่มันค้านกับคำพูดคุณทั้งหมดไปตอแหลข้ามโลกเนี่ยไม่อาย
ครับ
อายเขาทั้งโลกผมยังอายแทนคุณทีอย่างเงี้ยทำเป็นหน้าบางผมบอก
ทำไมนี่ออกสื่อระดับโลกทำไมสาวกประชาธิปัตย์ไม่แชร์คลิปวิดีโอนี้เลยมีแต่คนเสื้อแดงเนี่ยแชร์
อันนี้เหรอฮะอันนี้เหรอฮะ
แล้วสุดท้ายแล้วบอกว่ารู้ว่า BBC
เดี๋ยว แชร์อันนี้ไหมฮะ
ไหน
แชร์อันนี้นะฮะ
ปั๊มลายนิ้วมือหลายมุมด้วย
<laughs> เอานะฮะ โอเคแล้วยังไงฮะ
นะ
ไม่อาย
ไม่อายแล้วเสร็จแล้วมีการต่อว่าต่อขานว่าสื่อดังระดับโลกระดับ BBC เนี่ยเหมือนสรยุทธ์เลย ไปเปรียบเทียบเขาอย่างนั้นอีก
เขาไปดูไดกรเนี่ยฮะจำได้นี่ยังไม่ได้เอาเนื้อข่าวมา
อ๋อเหรอ
ก่อนนายอภิสิทธิ์บินไปอังกฤษไปโพสต์บอกว่า
ครับ
นายอภิสิทธิ์จะบินไปประชุมกับรัฐสภาอังกฤษ
อ๋อ ใช่ใช่ นั่นแหละ
โพสต์ในอินเทอร์เน็ต Facebook ไอ้อย่างนี้ไม่อายฮะ
ครับ
หน้าด้านๆเลยแบบนี้
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ได้ไปนี่ไม่ใช่เหรอ
ปรากฏไปเลี้ยงรุ่นครับ
เลี้ยงรุ่นในมหาวิทยาลัยอะไรสักอย่างหนึ่ง
เล็กๆเท่านั้นเองฮะนายกรคงคิดว่าโลกใบนี้ยังเหมือนเมื่อก่อนมีแต่ดาวสยาม
อืม
นะหนังสือพิมพ์ของตัวเอง
เออ
ปรากฏว่าพูดอะไรสมัยนี้โกหกแล้วก็ พอเขาจับได้ก็เฉยเงียบไปไม่ขอโทษขอโพยไอ้อย่างนี้หน้าด้านไหมฮะ
อืม อืม
แล้วทีปั๊มลายนิ้วมือเนี่ยมันเป็นกระบวนการตามขั้นตอนกฎหมายคุณอายอะไรฮะ
คำว่าหน้าด้านเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับคนเหล่านี้หรอกครับ
อืม อืม
นะฮะ
คำว่าหน้าหนาและหน้าทนก็ยังไม่พอเพียงสำหรับคนเหล่านี้
อืม
สัปดาห์หน้าผมจะหาคำมาให้ใหม่
หน้าบางฮะหน้าบางนะฮะอ้าวไปดูหน้าบางอีกภาพไหม
นะ
อ่ะ
ครับ
หน้าบางนะฮะก็คือ
ครับ อืม
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเริ่มที่ว่าคุณยิ่งลักษณ์นายเข้าไปงานจัดการแข่งขันกีฬาจตุรมิตรครั้งที่
เมื่อวานนี้
ครับ
8นะฮะ
ครับผมผู้มีการแข่งขันกีฬาจัตุรมิตรครั้งที่ 8 ของผู้สื่อข่าวสายนะครับมีอยู่ 4 สาย สายแรกก็คือสายทำเนียบรัฐบาล สายที่ 2 คือสายรัฐสภา สายที่ 3 คือสายทหาร และสายสุดท้ายคือสายกระทรวงมหาดไทยและองค์กรอิสระ ที่สนามกองพลทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานหรือปตอเนี่ย
ครับ อืม
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยได้เดินทางมาให้กำลังใจนักกีฬา และมีบุคคลสำคัญทางการเมืองมาร่วมอย่างคึกคักไม่ว่าจะเป็นนายนิคมไวยะรัชพานิชประธานวุฒิ
อืม อืม
นายจารุพงษ์เรืองสุวรรณ
เอาละมากันครบละ
เอาเยอะแยะ สุดท้ายแล้วมีคนหนึ่งมาได้ไงก็ไม่รู้
ใครฮะ
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
ตกลงเขาจัดกัน4ฝ่ายมีอะไรบ้างมีฝ่ายค้านด้วยเหรอฮะ
ไม่มีนะมีทำเนียบมีรัฐสภา
มีอะไรบ้างทำเนียบ
ทำเนียบรัฐสภา
รัฐสภา
ทหาร
ทหาร
มหาดไทยและองค์กรอิสระ
มหาดไทยแล้วอ้าวแล้วตามาร์กนี่เขาอยู่ฝ่ายค้านไหมเหรอ
คือ
มาอยู่อีกสายหนึ่งก็มาอีกสายหนึ่ง
ไป ฝ่ายไหน สายอะไรอ่ะ
สายอะไร
สายเสือก
เสร็จแล้วมีภาพนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นภาพนี้เกิดขึ้นคุณยิ่งลักษณ์ใส่สีแดงนายอภิสิทธิ์ใส่สีส้ม
ครับผม เออ
ดูมันไหว้เนี่ยฮะ
ครับ
ดูหน้าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยฮะ อ
เยอะๆมาไหมีวะ
ไอรอสอ
เราสอบมาร์กมาทำไม
รองศาสตราจารย์เหรอครับ
ร้อยศพมาร์กมาแล้วเหรอ
ไม่ใช่
ยังมีหน้าไปพบผู้คนเขาอีกนะ
นี่เขาบอกว่าโดยรายงานข่าวนายอภิสิทธิ์ไอ้นายอภิสิทธิ์เดินทาง
คุณว่าอะไรนะ
<laughs> เขาพี่ผู้ผิดเอง
อ่านให้ถูกเดี๋ยวพวกนี้เขาหัวหมอเดี๋ยวเขาฟ้องเอานะ
นายอภิสิทธิ์ได้เดินทางเข้ามาทักทายขณะที่นางสาวยิ่งลักษณ์ยกมือไหว้ก่อนที่ทั้งคู่จะไปนั่งชมการแข่งขันด้วยกัน
ใครไหว้ใครก่อนนะ
เขาบอกว่าอะไรนะอภิสิทธิ์ว่านางสาวยิ่งลักษณ์
ก่อนนะ
แล้วก็ประมาณเหมือนว่านางสาวยิ่งลักษณ์แล้วว่าแล้วแบบยิ้มเหยาะๆอะไรเงี้ยรอสอมาแล้ว
อ๋อ ฝากเนื้อฝากตัว ยิ้มเยอะๆ ไอตอแหล
แล้วไปนั่งดูการแข่งขันด้วยกันโดยมีประธานวุฒินั่งขั้นกลาง
นะฮะสงสัยคุณยิ่งลักษณ์จับมือกับเขาเหรอ
ไม่ได้จับนะไม่เห็น
ในรายงานข่าวมีจับมือไหม
ไม่มี
โอ้โหแสดงว่านายกเราเนี่ยรู้
โชคดีแล้วแหละ
ปาเกียวไปไง
เดี้ยงเดี้ยงิ
น วคาสเซิลไปไง
ไม่
เดี้ยง
ก่อนหน้านี้ปาเกียวจับมือนายอภิสิทธิ์นายอภิสิทธิ์ไปสวมกอดกับใครมา ต้นเหตุมันจากตรงนั้น
ใครฮะไปสวมกอดใครฮะ
พี่นอ
พี่นอปากห้อย
เออ
มันติดเชื้อกันมาเหรอฮะ
โอ้ยลามปามถึงขนาดนี้เลย
โอ้โหปาเกียวคุณเชื่อไหมช่วงนั้นกำลังรุ่งเลยนะ จับมือพรวดเดียวล่วงเอาล่วงเอาล่วงเอาจนแชมป์หลุดเลยเนี่ย
<laughs> ล่วง เออ
เก่งไหมฮะสุดยอด
เออ
นิวคาสเซิลเจ๊งทั้งทีม
เออตกชั้นด้วยมีอยู่ปีนึงอ่ะ
ตกชั้นให้ดูเลยฮะของเขาอยู่กันมาพรีเมียร์ลีกเป็น 50-60 ปีไม่เคยตก
ไม่นิวคาสเซิลเนี่ยมันบอลอังกฤษ
นิวคาสเซิลเหรอครับ
<laughs> นิวคาสเซิลบอลอังกฤษมันไกลบอลไทยดีกว่าแข่งกับเวียดนามไปดูปุ๊บเนี่ยไทยแพ้เวียดนาม
คือวันนั้นเนี่ยไทยชนะเวียดนามมา
เออ
นะไปแข่งเวียดนามให้สิงคโปร์
ไม่ใช่แข่ง ไม่ใช่ที่มันแข่งในประเทศไทยเนี่ยที่แข่งกับเวียดนามเลยไม่ใช่นานแล้วเหมือนกันตอนที่สมัยเขาเป็นนายกเนี่ยไปดูปุ๊บเนี่ยไทยร่วงเลย
อ๋อนี่ล่าสุดเนี่ยเหรอ อ๋อนานแล้ว ไม่ใช่รอบแรกเขาแข่ง2ครั้ง
เออ
ครั้งแรกเนี่ยไทยโอ้โหชนะมา
เหรอ
นะแล้วพอมาแข่งอีกครั้งหนึ่งกะว่าเสมอก็เข้ารอบ
อืม ครับ เออ
แพ้มันเลยฮะ
โดนเวียดนามยิงวินาทีสุดท้ายเลย
ที่ตอนที่แข่งเวียดนามเนี่ยนายอภิสิทธิ์ไม่ได้ไป
เออ เออ
มันเห็นน่ะ
เออ
พอไม่ได้ไปชนะ
อืม
พอกลับมาทีมเดิมนี่แหละมาแข่งในบ้านเราด้วยได้เปรียบด้วยมาเลยฮะกะว่าชนะแน่
ครับ อืม ครับ เออ
ผมเชียร์ทีมชาติไทยหลังจากเชียร์นิวคาสเซิลตกรอบไปแล้ว
ครับ ไปนั่งดูอุ้ย
ผมละเสียวแวบวันนั้นผมนึกแล้ว
อืม
ล่าสุดมาปลายเกียว
ปาเขียว
<laughs>
แสดงว่าคุณยิ่งลักษณ์นี่รู้
ฮะไม่จับมือ
สงสัยผมว่าวันนั้นนายอภิสิทธิ์กะอย่างนี้เลย
เฮ้ยยิ่งลักษณ์มาถึงว่าสวัสดีมันจะจับมือเออ
กะ เอาความซวยไปฝากเลยฮะมาปั๊บคุณยิ่งลักษณ์จับมือครับสมมติคุณเป็นอภิสิทธิ์ผมเป็นยิ่งลักษณ์
เออ คุณยิ่ง คุณยิ่งลักษณ์ครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
ไม่คุณจับมือที่ทำจับมือ
จับมืออ่ะ
อ้าวโหไม่ละค่ะหวัดดีที่